ใหญ่นะ ปลาเรื่อยอุ้ยปลาใหญ่เลยเร็วๆเฮ้ยมาครับ
นี่ ตัวแรกของน้าแมวมาแล้วครับกาไซส์สามประมาณโดยประมาณนะครับ
เคยตกได้ครับวันแรกครับ
ไปเลย
กินแล้ว กินแล้วนี่รอบกินแล้ว โอ้ไซส์สวย
สวิงไหม ไหวจังวะ
มาแล้วครับเพื่อนๆตัวแรกนะครับตัวเพียนไซส์ฝ่ามือเลยนะ ตีได้คันที่สองเองนะครับ มาแล้วนับหนึ่งสวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆนะครับ วันนี้กลับมาพบกันนะอีกแล้วนะครับผมน้าแมวนะครับวันนี้ผม พาเพื่อนๆนะครับเปลี่ยนบรรยากาศครับมาตกปลาอยู่ที่เขื่อนกระเสียวนะครับ อ่าเป็นแพ อ่าไทยภักดีนะครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่แพทารานะครับตอนนี้ผมมาได้หนึ่งชั่วโมงแล้วมันตีเบ็ด ได้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมก็เอาปลาขึ้นมาเกือบสิบตัวแล้วครับ เป็น ปลาตะเพียนนะครับ ผมอ่าได้ใบเบิกทางแล้วนะครับ ก็คือ ฉีด อ่าวัคซีนกันครบแล้วนะครับ ผมสองเข็มปลาเอสสองเข็มนะครับ ก็เลยออกต่างจังหวัดได้นะครับ ผม นะฮะวันนี้มาก็ไปสองท่านนะครับ วันนี้ โอเค เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับ ว่าวันนี้ วันนี้กับพรุ่งนี้เที่ยงนะครับ เราจะกลับจะได้ปลาอะไรบ้างครับ แล้วก็ จะได้กี่ตัวนะครับ ผมเดี๋ยว มาติดตามรับชมกันครับ โอเค เดี๋ยวขอเซตอุปกรณ์ครับ ยังไม่เสร็จเลยนะฮะ โอเคครับไป ให้ให้เห็นตะกั่วนะครับ อ่า นะเราจะใช้ตก ปลานิลปลาพิมพ์วันนี้ครับผม ชุดตะกร้อนะฮะอ่าอันนี้เป็นเหยื่อ เหยื่อสูตรนะครับ คิดค้นเอง ครับมีมะขวิด ลำขนมปัง
ไอ้ยานั่นน่ะ ยายางอึ่ง
อ๋อแล้วก็ผสมหญ้ายางอึ่งด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกัน จะมีปลากินไหมครับ
จะตั้งสายนะครับเพื่อนว่าทำไมสายหย่อนหย่อน ปลากินนี่เองครับ ฝนตกปลากินครับ ควงมาเลยครับ อ่า
ครับผมตอนนี้ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ เห็นไหมครับเป็น ครึ้มๆนะเหมือนฝนจะตกนะครับผมแต่ก็มีแดดออก นะครับ วันนี้แพ ก็ มีนานามาตกเกือบเต็มเลยนะครับวันนี้มันศุกร์นะฮะ ก็เดี๋ยวให้ดูสภาพอ่าแพที่ผมอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ มีห้องให้นอนครับมีเตาแก๊สให้นะครับ มีเตาแก๊สให้มี เก้าอี้มี เก้าอี้เยอะมากครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูในห้องก่อนมีอะไรให้บ้าง อ่าเป็นห้องโล่งๆนะครับมีเสื้อชูชีพนะครับเผื่อ ท่านใดจะเล่นน้ำนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำแต่ผมไปเข้าข้างหลังนะครับ เนี่ยมีเตาแก๊สให้นะครับ ก็มี แบตเตอรี่ น่าจะสำหรับเปิดไฟนะครับแล้วก็ มีหม้อมีกระทะนะครับส่วนเครื่องครัว พวกจานชามช้อนเนี่ยเราต้องเอามาเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยว ไปจะหุงข้าวใช่ไหมครับ
หุงข้าว
หุงข้าวนะครับแล้วก็เมื่อกี้ไปเขานึ่งหอยนะครับ นึ่งหอยอยู่ไหนไม่รู้ อ่าโอเคสภาพแพก็ประมาณนี้ครับผมราคาก็หนึ่งพันบาทนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาลุ้นผลงานกันต่อครับผม ตัวใหญ่ครับ หรือพาเข้าตอก็ไม่รู้นะ อาจจะพาไปเข้ากิ่งไม้หรือตออะไรทั้งอย่างครับ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ยมันพาไป พันอะไรสักอย่าง มาอีกหนึ่งครับผมเนี่ยไซส์ฝ่ามือนะครับ กำลังทำปลาส้มเลยครับ ตัวที่สิบกว่าแล้วครับ อ่าสิ่งที่เราไม่อยากเจอก็มาแล้วนะครับฝนนะฮะ ตรงนู้นนะตกมา ไล่มาถึงเนี่ยนะใกล้ถึงแพแล้วนะครับ ตอนนี้มืดหมดเลยนะครับ มารอบทิศเลยนะครับ โอ้โหกลิ่นหอมมากครับเพื่อนๆครับ หมูหมักเหรอครับ
หมูหมักหมูหมักน้ำมันหอย
หมูหมักน้ำมันหอย แล้วก็อันนี้กระทะมาจากเกาหลีใช่ไหมครับ <laughs> ผันด้วยก็เป็นพ่อครัวแล้ว <laughs> อืม โอ้ กลิ่นหอมมากครับ อืม อันนี้ กับข้าวจัดเต็มครับผมโอ้มีกุ้งด้วยนะฮะ อันนี้เตานี้ไม่ไม่ใส่น้ำมันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องใส่
โอ้ อยากให้เพื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับกลิ่น ยั่วใจมาก อืม เห็นไหม สามโมง สามสิบแปดนาทีครับ นี่ ข้าวกลางวันเรา <laughs> ไปเป็นคนหุงนะครับ
เป็นข้าวนึ่ง
หุงอ่าเป็นใช้นึ่งเอานะครับ ไม่ได้ไม่ได้หุงสะเด็ดน้ำเนาะใช้นึ่งเอานะครับ เรามากินกับโอ้นี่ หมูย่างนะครับ มีทั้งกุ้งนะครับ แล้วมีหมูหมักด้วยนะ มีหอยอีกนะครับ เหมือน เหมือนมาปิกนิกนะครับ ไม่ได้มาตกปลา <laughs> เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อ่าโอเค เพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันครับผม นี่ครับ โอ้โห โอเค ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ เพื่อนๆฝนเริ่มเบานะครับ ตอนนี้ผมก็ไปเริ่มเปลี่ยนเบ็ดกันเปลี่ยนเหยื่อกันนะครับผม ก็เริ่มตีไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ฝนตกก็ประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับ ตอนตอนนี้ก็ เกือบห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เพิ่งจะได้ปลาสิบกว่าตัวเองนะครับกำลังปลากินดีเลยนะครับ แล้วก็ฝนตกปลาปลาปลากินเนี่ยอันริมสุดอะ เอาปลาตัวแรกของไปนะครับ ตั้งแต่มาเพิ่งจะตอด อยู่ไหม อ้าวปลาตัวแรกครับผมมาแล้วไป มาโชว์กล้องหน่อยครับมาโชว์กล้องหน่อย
ตั้งแต่มานะครับ
ตั้งแต่มานะครับตั้งแต่ลงแพตอนบ่ายโมงนะครับเพิ่งจะได้ตัวแรกแล้วไปโอเค
แต่เพิ่ง
ฝนหยุดแล้วนะครับตอนนี้ตั้งเขามาอีกแล้วครับรอบอ่ารอบสองนะฮะเกียม ดูรอบสองนะครับเพื่อนๆดูนี่ เห็นไหมครับครึ้มมาอีกแล้วรอบสอง ดำมืดมาเลยครับ น่าจะโดนอีกรอบนึงนะฮะ อ่าพอฝนตกครับปลาก็หนีหายหมดเลย ตอนนี้ปลาก็ได้สิบกว่าตัวเองนะครับ ตอนแรกมาตอนมีแดดปลากินดีมากเลยนะครับ คือวัดไม่ทันเลยนะครับ แล้วก็ฝนตก เกือบสองชั่วโมงนะครับ ก็ปลาก็เงียบเลยครับเพิ่งได้มาเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับตอนฝนหยุด นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนเวลา หกโมงเย็นนะครับผม มืดมาเลยครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นต่อครับผมอ่าครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มสิบแปดนะครับผม ฝนหยุดตกแล้ว ผมก็ เปลี่ยนเบ็ด ทั้งหมดเลยนะครับสิบคัน เกี่ยวกุ้งนะครับเกี่ยวกุ้งตกปลาม้าดูนะครับ ไม่รู้ว่า จะมีปลาม้ามากินหรือเปล่านะครับ คลื่นลมแรง คลื่นอ่าแล้วก็ลมยังแรงอยู่นะครับแต่ฝนหยุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะเห็นไหม เป็นคลื่นโยกโยกโยกเลยครับ ตีตะกร้อนี่ ไม่รู้เลยครับปลากินหรือเปล่า ก็เลย เปลี่ยนมาเป็นเหยื่อลูกกุ้งนะครับแล้วก็ใส่กระดิ่ง ฟังเสียงเอานะครับ ตีไปได้สักพักแล้วครับเป็นเกือบชั่วโมงแล้วยังเงียบกริบเลยนะฮะ จะมีปลาม้ามาฝากเพื่อนๆหรือเปล่ายังไม่ยังไม่ทราบเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยว มาลุ้นกันอีกครึ่งคืนครับก่อนที่ เขาจะหลับ แล้วก็เช้ามาพบกันใหม่ตอนช่วงเช้านะครับอีกครึ่งวันนะครับก่อนกลับ โอเคครับสวัสดีเช้าวันใหม่นะครับเป็นวันที่สองของเรานะครับผมก็ ตีเบ็ดทิ้งไว้แล้วก็นอนกันครับเช้ามามากู้เบ็ดนะครับ นี่ครับ ตายคาเบ็ดไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนมันตกนะครับผมก็ตีเบ็ดแล้วก็ นอนกันกับไปเอสเลยนะครับ ฟังเสียงกระดิ่งเอาแต่มันไม่ดังเลยนะครับ วันนี้เช้านี้ก็ได้ตัวสวยๆอ๋อนึกว่าตายแล้วยังไม่ตายนะครับนี่
โอเคครับเดี๋ยว สู้กันอีกสามชั่วโมงครับก่อนกลับบ้าน เนี่ยดูครับแฉะทั้งคืนนะครับฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆจะมาในช่วง ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็ต้อง เจอกับฝนแน่นอนนะครับเพราะพายุมันเข้านะครับผม เราก็ทราบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะมานะครับดื้อครับอยากมา ป่าเอสอยากมานะครับป่าเอสเพิ่งมาครั้งแรกเลยพาป่าเอสมา โอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับฝนก็ยังรินๆอยู่นะตอนนี้ มาแล้วครับตอนเช้าตัวแรกของผมนะฮะ หลังเป็ดเปลี่ยนเหยื่อวันนี้ไม้แรกนะครับ เข้าแล้วนะฝนตกด้วยนะครับ แต่เมื่อคืนไม่กินเลยนะครับแต่วันนี้ฝนตก ลองเปลี่ยนเหยื่อดูนะครับ กินเลยนะครับ สูตรอันนี้เป็นสูตร ต้นอ่าต้นยางอึ่งนะครับเราผสมยางอึ่งไปด้วยนะครับ โอ้ ดูเพื่อนเนี่ยไซส์สวยเลยครับ ไซส์สวยเลยนี่
ตัวที่สองเช้านี้ครับ
ตัวสองของเช้านี้นะครับเพื่อนนะครับเพื่อนๆครับนี่ แปลกนะเมื่อคืนไม่กินเลยนะฝนตกแบบเนี้ยแต่ตอนเช้า กลับมากินอีกแล้วนะครับ มาอีกหนึ่งครับ มาอีกหนึ่งครับผม อืม นี่ ตัวนี้ครับเพื่อนๆใหญ่สุดเลย นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่สุดนะครับ ที่ได้ วันนี้นะครับ เมื่อวานก็ได้ตัวไซส์ประมาณนี้หนึ่งตัวนะครับ นี่ฮะ โอ้เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อเมื่อกี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าเช้านี้ป๋าทำอะไร กินกันนะครับมื้อเช้า เป็นหมูปิ้งนะครับ แล้วก็ ต้มยำปลากระป๋องครับสดน้ำมันร้อน อันนี้หอยตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หมดเลยนะ เมื่อคืนเราก็นอนบนเก้าอี้กันนะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้นะครับฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ก็ มีนะนะนะครับมาตกแพนี้แพนี้แพนี้หมดเลยนะครับมี แพนี้นะครับที่ที่ว่างนะครับไม่มี ลูกค้านะครับ ก็เช้านี้ครับได้มาประมาณห้าหกตัวแล้วนะครับได้เพิ่มมาจากเมื่อวาน เมื่อคืนตีกุ้งทิ้งไว้สิบกว่าคันไม่ ไม่มีตอดเลยนะครับกุ้ง ยังอยู่ดีเฉยเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่า น้ำมันขึ้นเยอะนะครับปลาม้าเลยไม่เข้านะครับ แต่แต่เมื่อคืนนะแพ แพนี้ได้ตัวหนึ่งนะแต่ไม่รู้ว่าไซส์ขนาดไหนนะครับ อ่า นะครับ มาสองคนนะของเหมือนมาสิบคนเลยครับ ของเยอะมาก โอเคเดี๋ยวได้ตกอีกสองชั่วโมงนะครับสิบเอ็ดโมงเราต้องเก็บของ อ่าสิบโมงต้องเก็บของนะครับแล้วก็ลูกค้าจะมาลงตอนสิบเอ็ดโมงนะครับต่อจากเรานะครับ อ่านานๆที่ไหนมาก็เหมือนว่าผมมาอ่อยไว้ให้แล้วล่ะ เพราะ หมดเหยื่อไปสองถังแล้ว ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับเวลา เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งนะครับ อ่าโอเคหวังว่าอีกได้สักห้าหกตัวก็พอแล้วนะครับ ปลาตะเพียนไซส์สวยมากเออเดี๋ยวไปดูปลากันดีกว่าครับ ไปดูปลานะ ปลาตะเพียนตัวไซส์สวยมากครับ ได้ไม่เยอะนะแต่ว่าไซส์สวย โอเค ผมเดี๋ยวมาดูปลาอะไรครับ สวิงด้วยเหรอ
ตัวใหญ่อะเหมือนจะหลุด กินกุ้งตายเนี่ย
ดีตีกุ้งทิ้งไว้ครับ กุ้งน่าจะตายแล้วแหละปรากฏมากินนะ
อ๋อตะกร้อ
อ๋อตะกร้อ ปรากฏกินตะกร้อครับ แล้วกินยังไงลอกไม่ลั่นเลยอ่ะ
ไม่ลั่นเลยอะ
เอาเพื่อนๆดูครับ ตัวสวยเลย อืม นี่ครับ ตัวสวยเลยครับ โอ้ฝีมือไฟนะครับ ทิ้งตีทิ้งไว้นะครับ ข้างแพ อืม โอเคครับ อ่าตอนนี้นะครับผมได้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็วันนี้มาทริปนี้มานะครับ โดนฝนทั้งมาทั้งกลับเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ ก็ยัง พอมีแต้มนะครับ มีปลา อ่ามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปยกปลามาให้ดูนะครับ ว่าได้กี่ตัวนะครับ ปลาอะไรบ้างนะครับ วันนี้ตั้งใจมาตกอ่า ปลานิล นะครับ แต่ก็ไม่เจอนะครับ ไม่เจอนางฟ้าเลยนะวันนี้เจอแต่เมฆกับฝนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูปลากันครับ อ่า นี่ครับปลา ปลาตะเพียนครับสิบกว่าตัวนะครับโอ้โดดโดด แล้วก็ได้ปลากดมาหนึ่งตัวนะครับ โอเค คือเรามาโดนฝนเนี่ย แค่ มีแต้ม มีแต้มกลับไปเนี่ยผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาแก้มือใหม่นะครับ หลังจากไม่มีพายุฝนแล้วนะครับ วันนี้เรามาวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ โดนฝนสองวันเลย โอเค คลิปหน้านะครับ ผมกับ ปลาเอสนะครับ หรือว่า ตัวผมเองนะจะไปตกปลาที่ไหนนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ต้องลากลับบ้านแล้วครับผมนะ เมฆมาเขียวเลยนะครับ
โอเคแล้วพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ